คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ท่ามกลางบรรยากาศคอนเสิร์ตที่แสงสีจัดเต็ม เสียงเบสหนักๆที่กระแทกหน้าอก และผู้คนนับหมื่นที่กำลังกระโดดโลดเต้นอย่างบ้าคลั่ง พื้นที่ที่ความสุขถูกขับเคลื่อนด้วยเสียงเพลงแบบนี้ คนที่เขาไม่ได้ยินหรือผู้พิการทางการได้ยิน เขาจะสัมผัสความสนุกนี้ได้อย่างไร ท่ามกลางแสงไฟสปอตไลท์ที่ส่องสว่าง ไม่ได้มีแค่ศิลปินบนเวทีเท่านั้นที่เป็นดาวเด่น แต่ยังมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยืนอยู่บริเวณมุมเวทีหรือพื้นที่เฉพาะ พวกเขาไม่ได้ถือเครื่องดนตรี ไม่ได้ไมโครโฟน แต่ใช้ร่างกาย แขนและปลายนิ้ว ร่ายรำไปตามจังหวะ เพื่อส่งต่อแรงสั่นสะเทือนออกไป วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับโลกของล่ามภาษามือในคอนเสิร์ต อาชีพที่ต้องใช้มากกว่าทักษะทางภาษา แต่ต้องใช้หัวใจในการแปลความรู้สึกครับ
36, 25, 34. Yeah, I like the way you brush your hair. What? I like the What? I like the way the light hit the icy hair. And I can see you moving way over there. If you wanna go and take a ride with me, three wheeling in the four with the goldie.
แต่ก่อนจะไปดูว่าพวกเขาทำงานกันอย่างไร เราต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้กันก่อนครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ แต่จริง ๆ แล้ว กระแสการนำล่ามภาษามือขึ้นมาบนเวทีคอนเสิร์ต เริ่มหยั่งรากฝังลึกในต่างประเทศมานานหลายทศวรรษ โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาที่มีกฎหมาย Americans with Disabilities Act หรือ ADA ในปี 1990 ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่บังคับให้สถานที่สาธารณะ รวมถึงคอนเสิร์ต ต้องมีการอำนวยความสะดวกให้ผู้พิการ แต่คนที่ทำให้โลกรู้จักคำว่า performance interpreting หรือการล่ามเชิงการแสดงจริง ๆ นั้น มีอยู่ไม่กี่คนครับ หนึ่งในชื่อที่ต้องพูดถึงคือ Billy Whitehouse ล่ามยุคบุกเบิกที่พยายามอธิบายว่าดนตรีไม่ใช่แค่เรื่องของหู แต่เป็นเรื่องของร่างกาย หรือถ้านับในยุคปัจจุบันที่กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลก ต้องยกให้ Amber Galloway Gallego ครับ เธอคนนี้แหละครับคือตัวแม่ที่ทำให้คนหูดี ทึ่งจนอ้าปากค้าง แอมเบอร์ไม่ได้แค่แปลคำศัพท์ แต่เธอคือคนที่คิดค้นวิธีการแปลเสียงเครื่องดนตรีให้เป็นรูปธรรม เธอเป็นคนที่บอกว่า ถ้าเสียงเบสต่ำๆล่ามต้องขยับตัวยังไงให้คนดูรู้สึกถึงความทุ้ม หรือถ้าเสียงกีตาร์ไฟฟ้าแผดออกมา ล่ามต้องสั่นปลายนิ้ว และทำหน้าตาอย่างไรให้คนหูหนวกเห็นความสูงของโน้ตนั้น แอมเบอร์และทีมงานบุกเบิกเทคนิคที่เรียกว่า Visual Vernacular ซึ่งเป็นการผสมผสานภาษามือกับศิลปะการเล่าเรื่องด้วยร่างกายแบบภาพยนตร์ เพื่อให้คนหูหนวกได้รับประสบการณ์ที่เท่าเทียมกับคนปกติที่สุด ในโลกของดนตรี งานของพวกเขาไม่ใช่แค่การแปลคำร้องจากสมุดเนื้อเพลงไปทีละคำ แต่มันคือการถ่ายทอดองค์ประกอบ 3 อย่างพร้อมกันในเสี้ยววินาที อย่างแรกคือเนื้อร้องที่ต้องสื่อความหมายและอารมณ์ให้ตรงกับที่ศิลปินต้องการจะบอก อย่างที่ 2 คือจังหวะหรือ rhythm ล่ามต้องเคลื่อนไหวร่างกายให้ตรงกับ beat ของเพลง เพื่อให้คนหูหนวกเห็นภาพว่าเพลงนี้ช้าหรือเร็ว และอย่างสุดท้ายที่สำคัญมากคือเสียงเครื่องดนตรีครับ ลองจินตนาการดูว่าถ้ามีการโซโล่กีตาร์ไฟที่แผดจ้า หรือเสียงกลองที่รัวกระหน่ำล่ามต้องแสดงท่าทางและสีหน้าให้คนดูรู้ว่าเสียงที่เกิดขึ้นในตอนนั้น มันทรงพลังขนาดไหน เพราะคนหูหนวกไม่ได้มาเพื่อดูเนื้อเพลงเพียงอย่างเดียว แต่เขามาเพื่อรับพลังงานหรือ energy การที่ล่ามโยกหัว เต้นตามจังหวะ หรือแสดงสีหน้าเจ็บปวดไปตามเพลงเศร้า นั่นคือการทำให้คนหูหนวกสามารถเห็นเสียงเพลงได้ด้วยตาของพวกเขาเองครับ กว่าจะขึ้นไปยืนบนเวทีท่ามกลางแฟนคลับนับพันได้ ล่ามเหล่านี้ต้องทำการบ้านหนักมากครับ พวกเขาต้องได้รับรายชื่อเพลงล่วงหน้า และต้องฟังเพลงเหล่านั้นซ้ำๆเป็นร้อยเป็นพันรอบ เพื่อซึมซับทุกตัวโน้ต และทำความเข้าใจบริบทที่ศิลปินต้องการจะสื่อสาร ถ้าเป็นเพลงแรปที่พ่นคำออกมาวินาทีละหลายคำ ล่ามต้องรู้วิธีการรวบยอดความคิด หรือใช้ภาษามือเชิงภาพที่กระชับ แต่ทรงพลังเพื่อให้สื่อสารได้ทันท่วงที นอกจากนี้ยังต้องมีการซักซ้อมตำแหน่งการยืนหรือ blocking ร่วมกับทีมงาน เพื่อให้แน่ใจว่าในขณะที่แสดง พวกเขาจะไม่อยู่ในจุดที่มืดเกินไปจนคนหูหนวกมองไม่เห็น และต้องไม่เกะกะการแสดงของศิลปินหลัก แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องโดดเด่นพอที่จะสื่อสารสาระสำคัญออกไปได้ ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอาชีพนี้คือ การรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดคิดครับ ในคอนเสิร์ตจริงมักจะมีการด้นสดหรือ improvise ไม่ว่าจะเป็นการที่ศิลปินหยุดพูดคุยกับแฟนคลับ การปล่อยมุกสดๆ หรือแม้แต่การเปลี่ยนเนื้อร้องกระทันหัน ล่ามต้องมีสติและไหวพริบที่เฉียบคมมากในการแปลสถานการณ์เหล่านั้นให้ทันท่วงที เพื่อไม่ให้คนหูหนวกพลาดใจความสำคัญไปครับ อีกทั้งยังต้องมีความอึดของร่างกายที่สูงมาก การยืนขยับร่างกายอย่างต่อเนื่องนับชั่วโมง ภายใต้แสงไฟที่ร้อนระอุ และเสียงที่ดังเกินพิกัด ล่ามต้องดูแลสุขภาพและกล้ามเนื้อประหนึ่งนักกีฬาเลยครับ หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่า ในยุคที่เรามีเทคโนโลยีซับไตเติลบนจอขนาดใหญ่แล้วทำไมเรายังต้องมีล่ามภาษามือในคอนเสิร์ตอีกคำตอบนั้นเรียบง่ายแต่กินใจมากครับ เพราะซับไตเติลให้ได้แค่ข้อมูล แต่ล่ามให้อารมณ์ครับ การอ่านตัวหนังสือบอกเราได้ว่าเพลงนี้พูดถึงเรื่องอะไร แต่การเห็นล่ามที่กำลังใส่อารมณ์ผ่านท่าทางและสีหน้า มันทำให้ผู้พิการทางการได้ยิน รู้สึกถึงความเศร้า ความโกรธ หรือความสุขที่ซ่อนอยู่ในน้ำเสียงของศิลปินได้จริง ๆ การมีล่ามภาษามือในคอนเสิร์ตจึงเป็นแค่การบริการผู้พิการ แต่มันคือการประกาศว่าดนตรีเป็นของทุกคน ไม่ว่าคุณจะมีข้อจำกัดทางการร่างกายแบบไหน คุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับความสุขจากการสั่นสะเทือนของเสียงเพลง และความสวยงามของในฮอลล์นี้ได้เท่าๆกับคนอื่นครับ ล่ามภาษามือในคอนเสิร์ตจึงเปรียบเสมือนสะพานที่เชื่อมโลกของเสียง และโลกของความเงียบเข้าด้วยกัน ด้วยจังหวะของหัวใจครับ ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ เราเริ่มเห็นภาพนี้ในประเทศไทยมากขึ้นครับ ล่ามภาษามือไทยเริ่มเข้ามามีบทบาทในเทศกาลดนตรีใหญ่ ๆ ซึ่งนั่นเป็นสัญญาณที่ดีมากๆว่า สังคมเรากำลังขยายขอบเขตของความเท่าเทียม ออกไปในพื้นที่แห่งความบันเทิงครับ ครั้งต่อไปที่คุณมีโอกาสไปชมการแสดงสด แล้วได้เห็นใครบางคนกำลังวาดลวดลายภาษามืออยู่ข้างเวที อย่าลืมส่งรอยยิ้ม หรือชูมือหมุนข้อมือเพื่อปรบมือให้พวกเขาด้วยนะครับ เพราะพวกเขาคือส่วนสำคัญที่ทำให้โลกของดนตรีนั้นกว้างใหญ่ขึ้น และพิสูจน์ให้เราเห็นว่าความสนุกนั้นไม่มีขีดจำกัด และดนตรีเป็นสิ่งที่สัมผัสได้ด้วยหัวใจครับ